สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่อง ปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุง เป็นของสำนักพิมพ์ animag ราคาปกจะอยู่ที่ สามร้อย บาท ซึ่งสำหรับเรื่องปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุง มันจะเป็นเรื่องราวของชายวัยกลางคนอายุ สี่สิบห้า ปี ที่มีชื่อว่าเบรลหรืออาจจะออกเสียงได้อีกอย่างหนึ่งว่าเบริกนะครับ ผมขอเรียกเบริกแล้วกัน เพราะว่ามันจะเป็นการออกเสียงตามตัวญี่ปุ่นนะ เท่าที่ดูมานะ มันจะเขียนแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดเป็นออกเสียงฝรั่งก็จะออกเป็นเบรลนะครับ ทีนี้ตัวของพระเอกก็เป็นครูฝึกดาบวัยกลางคนอายุ สี่สิบห้า ปี มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ฝีมือธรรมดาธรรมดา เป็นคุณลุงคนหนึ่ง แต่อยู่มาวันดีคืนดีลูกศิษย์ของเขาคนหนึ่งก็คืออาริวเซีย ตัวของอาริวเซียนะอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ เธอเนี่ยเป็นหัวหน้ากองอัศวินของเมืองหลวง ได้มาหาพระเอกแล้วก็ได้พาตัวพระเอกไปที่เมืองหลวง เพราะว่าเธอขอคำสั่งจากพระราชา บังคับให้พระเอกไปเป็นครูฝึกสอนพิเศษของกองอัศวินหลวงแห่งเมืองหลวง มันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยต้องเดินทางไปอย่างช่วยไม่ได้ ในระหว่างที่พระเอกเดินทางไปได้รู้ว่ามีลูกศิษย์หลายคนของเขาทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็ชื่นชมเขา คนแรกที่ปรากฏตัวมานะครับก็คือคูนี่ คูนี่ก็จะเป็นอัศวินคนหนึ่งของกองอัศวินหลวง ก็ชื่นชมเขา เพียงแต่ว่าตัวของคูนี่เนี่ยจะเรียนดาบอยู่แค่สองปี คือไม่ได้สำเร็จอะไรมากมาย ก็เลยจะเป็นลูกศิษย์ประเภทที่เรียกว่าไม่ได้รับมอบดาบ ผิดกับตัวอาริวเซีย คือตัวอาริวเซียเนี่ยอยู่สี่ปีเรียนทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วพระเอกก็เลยมอบดาบให้ อันนี้แตกต่างกัน แล้วในระหว่างที่ไปรายงานตัวเรียบร้อยคือไปแนะนำตัวให้แม่ ก็จะมีการเดินเที่ยวเมืองหลวง ในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้พบลูกศิษย์อีกคนหนึ่งเป็นนักผจญภัยระดับแบล็กซึ่งเป็นระดับสูงสุดก็คือตัวของซาเรนา ตัวของซาเรนานะครับก็จะเข้ามาทักทาย ตอนแรกพระเอกก็จำไม่ได้ เพราะว่ามันผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้ว สมัยที่รับเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นเพียงแค่เด็กใช่ไหมทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็ทักทายด้วยความสนิทสนมจนพระเอกจำได้ แต่ในฉากนี้เราจะสังเกตเห็นสายตาของอาริวเซียจ้องมองตัวของซาเรนาด้วยสายตาที่ไม่ค่อยพอใจนะ เพราะจริงๆแล้วตัวของอาริวเซียเนี่ยคิดบางอย่างกับพระเอกที่ไม่ซื่อนะ ต้องบอกก่อน มันก็เลยทำให้เธอออกอาการที่ไม่พอใจแน่นอนว่าจากการที่จะได้เดินเที่ยวกับอาจารย์สองต่อสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการเดินเที่ยวสามคน มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกซึ่งเป็นคุณลุงเฉิมๆที่ค่อนข้างจะดูถูกตัวเองใช่ไหม ค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าทำไมสาวสวยของคนมาเดิน และเป็นคนดังด้วยเขาก็เลยเกิดมีความรู้สึกกดดัน แน่นอนว่าในฉากนี้พระเอกก็จะไปลองดาบแล้วก็ฟันดาบนะ มันก็จะเป็นฉากที่พระเอกโชว์ส่วนฝีมือเทพในการใช้ดาบ แต่มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพราะมันเป็นการฟันท่อนฟางเฉยๆเป็นการโชว์ฝีมือในช่วงต้น ก่อนที่พระเอกจะกลับบ้านไปแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือหลังจากพระเอกกลับบ้านไปปรากฏว่าพ่อของพระเอกเนี่ยอยากให้พระเอกแต่งงานมีลูกก็เลยจัดการไล่พระเอกออกจากบ้านเพราะว่ามีลูกศิษย์ของพระเอกซึ่งเป็นนักผจญภัยระดับแพลตินัมหรือระดับสามเนี่ยได้กลับมามาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้พ่อของพระเอกก็เลยให้ตัวลูกศิษย์คนนั้นเนี่ยกลายเป็นครูฝึกไปส่วนตัวพระเอกซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยก็โดนไล่ออกไปพระเอกก็เลยต้องกลับมาที่เมืองอีกครั้งพอกลับมาที่เมืองอีกครั้งก็ต้องให้ตัวของอาริวเซียเนี่ยช่วยหาบ้านเช่าให้ก็เลยไปปรึกษากับซาเรนามันก็เลยได้บ้านเช่าในราคาที่ค่อนข้างถูกนะเพราะเขาก็มีเงินไม่มากแล้วพอวันต่อมามันถึงวันที่เขาต้องไปฝึกสอนที่กองอัศวินหลวง หรือกองอัศวินของอาณาจักรใช่ไหมมันก็เจอการท้าทายจากคนที่คิดว่าเขาไม่เก่งก็คือคนนี้จะเป็นรองของหัวหน้ากองอัศวินนะระหว่างการต่อสู้กันพระเอกก็สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย มันก็เลยทำให้คนในกองอัศวินหลวงเนี่ยยอมรับพระเอกมันก็จะเป็นฉากนี้นะที่พระเอกสามารถเอาชนะรองหัวหน้ากองอัศวินได้อย่างง่ายดายเพราะว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่มีประสาทสัมผัสที่เฉียบไวดวงตาสามารถเห็นได้เร็วกว่าคนอื่นวิเคราะห์ได้เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็สามารถมองหาจุดอ่อนสามารถโจมตีจุดอ่อนของศัตรูได้อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของพระเอก มันก็เลยทำให้เขาสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายอีกฝ่ายก็เลยค่อนข้างที่ชื่นชมเขาแล้วหลังจากที่พระเอกไปดื่มฉลองกันนะครับมันก็จะเป็นบทย่อยของอาริวเซียกล่าวถึงตัวของอาริวเซียต้องการที่จะให้พระเอกที่เป็นคนที่เก่งกาจเนี่ยออกมาสู่โลกภายนอกเพราะเธอรู้ว่าฝีมือดาบของอาจารย์เธอเนี่ยมันเก่งกาจสุดยอดไม่อยากให้ไปจมปลักอยู่ที่หมู่บ้านบ้านนอกเธอก็เลยตัดสินใจที่จะมาเป็นอัศวินของกองอัศวินหลวงแล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยจนเป็นหัวหน้าจนกระทั่งมีอำนาจแล้วก็สามารถทำให้อาจารย์มาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนได้อันนี้คือเป็นเรื่องราวของอาริวเซียนะครับผม ก่อนที่ต่อมาตัวของพระเอกซึ่งทำงานฝึกสอนเสร็จก็จะไปเดินเที่ยวกับครูนี่และก็ได้พบลูกศิษย์อีกคนหนึ่งซึ่งลูกศิษย์คนนี้ก็จะชื่อ ฟิสเซลนะครับจะอยู่ที่กองอัศวินเวทคือเป็นกองอัศวินที่ใช้เวทมนต์เพราะว่าเป็นคนที่มีเวทมนต์และก็เรียนวิชาดาบจากพระเอกด้วยมันก็เลยทำให้เธอสามารถใช้ดาบเวทมนต์ได้ระหว่างนั้นมันก็จะมีโจรมาคนหนึ่งมาวิ่งราว
ตัวของฟิสเซลก็เลยโชว์วิชาดาบเวทมนต์จนกระทั่งสามารถจับโจรวิ่งราวได้อย่างง่ายดายส่วนตัวของคูนี่ซึ่งเป็นอัศวินก็เลยรับผิดชอบเอาตัวของโจรวิ่งราวไปส่งยังกองอัศวิน
แล้วตัวของพระเอกกับตัวของฟิสเซลเนี่ยก็จะเดินกินอาหารกันต่อไปนะแต่สิ่งที่พระเอกคาดคิดไม่ถึงก็คือตัวของฟิสเซลได้ไปเล่าเรื่องของเขาให้กับหัวหน้ากองอัศวินเวทก็คือตัวของลูซี่ฟังตัวของลูซี่ก็เลยมาต่อสู้กับพระเอกนะมาท้าทายพระเอกก็มีการต่อสู้กัน ผลก็ปรากฏว่าตัวของพระเอกรับมือกับจอมเวทอย่างลูซี่ได้แต่ว่าไม่สามารถโจมตีได้พระเอกก็มีความรู้สึกว่าถ้าต่อสู้ต่อไปเนี่ยเขาเสียเปรียบเพราะว่าเขาอยู่ในระยะห่างในขณะที่ตัวของลูซี่สามารถโจมตีจากระยะไกลได้และก็สามารถหลบกับดาบเวทมนต์ของตัวลูซี่ได้ด้วยมันก็ทำให้ตัวลูซี่สนุกแต่พระเอกก็คิดในใจนะอันนี้เป็นการดิสเครดิตตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะว่าพระเอกก็มีความรู้สึกว่าถ้าสู้ต่อไปก็คงแพ้แน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ดูมันเหมือนกับว่าไม่แพ้ไม่ชนะเพราะไม่ว่าตัวของลูซี่จะโจมตียังไงก็ตามตัวของพระเอกก็สามารถหลบและทำลายเวทมนต์นั้นได้หมดเรียกได้ว่าน่าจะสูสีกันนะครับผมคือใครอึดกว่าก็ชนะอันนี้เป็นความรู้สึกผมนะ ก่อนที่ต่อมาตัวของซาเรน่าเนี่ยก็จะมาหาพระเอกเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ตัวของซาเรน่าเนี่ยอยากจะดึงตัวพระเอกไปช่วยงานมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องไปดูแลพวกนักผจญภัยมันก็ทำให้ตัวของอาริวเซียไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะคนที่แนะนำมาก็คือตัวของซาเรน่าซึ่งเป็นนักผจญภัยระดับ Black กับตัวของลูซี่ซึ่งเป็นหัวหน้ากองเวทมนต์มันก็เลยทำให้พระเอกต้องถูกยืมตัวไปกิลด์นักผจญภัยแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือพอพระเอกไปยังกิลด์นักผจญภัยมันกลับทำให้ตัวของเมแกนนะครับซึ่งเป็นรองหัวหน้ากิลด์เป็นคนที่รับผิดชอบเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะทดสอบฝีมือของพระเอกก่อนก็จะมีการต่อสู้กับตัวของซาเลน่าซึ่งพระเอกก็สามารถเอาชนะตัวของซาเลน่าได้เพราะเขาก็มองเห็นจุดอ่อนว่ามือซ้ายของซาเลน่านะยังแรงไม่เท่ากับมือขวาเพราะเธอใช้ดาบคู่ใช่ไหมก็อาศัยช่องโหว่จนจะสามารถเอาชนะได้ ก่อนที่ตัวของพระเอกกับซาเรน่าจะต้องไปทำการทดสอบนักผจญภัยกลุ่มหนึ่งในการบุก dungeon ซึ่งผลจากการบุก dungeon นี้มันก็ทำสำเร็จแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือในระหว่างที่ทุกคนออกมากับเจอการโจมตีของกิฟฟอนตัวหนึ่งซึ่งเป็นกิฟฟอนที่เป็น name ก็คือเป็นกิฟฟอนที่ได้รับชื่อซึ่งสัตว์ที่ได้รับชื่อหรือ name นะครับจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติมีความดุร้ายและก็มีความแข็งแกร่งมากมีอะไรที่พิเศษนะในระหว่างนั้นเองนักผจญภัยคนหนึ่งก็ได้รับการโจมตีพระเอกก็เลยต้องร่วมมือกับซาเลน่าในการต่อสู้ตอนแรกพระเอกใช่ไหมก็คิดว่าจะให้ตัวของซาเลน่าเนี่ยเป็นคนโจมตีแล้วเขาจะพานักผจญภัยหนีแต่ตัวของซาเลน่าเกิดเข้าใจผิดคิดว่าเธอเนี่ยจะรับผิดชอบนักผจญภัยที่บาดเจ็บในการพาไปรักษาแล้วก็หลบหนีใช่ไหมมันก็เลยทำให้พระเอกต้องต่อสู้กับตัวกิฟฟอนตัวนั้นซึ่งเป็นกิฟฟอนที่ได้รับ name มันก็เลยทำให้การโจมตีของพระเอกไม่เข้าเพราะว่าดาบของพระเอกเนี่ยเป็นดาบธรรมดาที่ซื้อมามันไม่สามารถฟันตัวของกิฟฟอนเข้าได้พระเอกก็ได้ทำการต่อสู้แบบยื้อเวลาแต่ตัวของกิฟฟอนเนี่ยมันก็ไม่สามารถโจมตีพระเอกได้เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ที่เก่งกาจดุร้ายและได้รับสมญานามถึงขนาดมี name หรือมีชื่อใช่ไหมแต่การโจมตีเนี่ยมันก็ไม่ผิดกับกิฟฟอนทั่วไปพระเอกก็เลยสามารถคาดเดาและหลบการโจมตีได้ก่อนที่จะรู้ว่ามันกำลังพ่นไฟพระเอกก็หลบ แล้วในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ฉวยอาศัยจังหวะที่มันกำลังอ้าปากกับพ่นไฟอีกรอบหนึ่งเอาดาบแทงเข้าไปในปากเป็นการหยุดยั้งอีกฝ่ายไว้แต่ดาบเนี่ยมันชักไม่ออกเพราะว่ามันติดกล้ามเนื้อใช่ไหมตัวของซาเลน่าก็ได้กระโดดลงมาจากด้านบนแล้วก็เอาดาบทั้งคู่ใช่ไหมทิ่มใส่ดวงตาทั้งสองก่อนที่จะฟันแล้วก็สามารถตัดคอมันได้ก็เป็นการปิดฉากไปซึ่งฉากนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าเกิดใครอ่านมาจากการ์ตูนใช่ไหมมันจะแตกต่างกันต้องบอกก่อนเลยนะก่อนที่พระเอกก็จะกลับไปเมืองจะไปรายงานผลแล้วเล็บของกิฟฟอนเนี่ยตัวของซาเลน่าก็คิดจะเอามาทำดาบให้กับพระเอกแทนดาบที่หักไปเพราะว่าดาบของซาเลน่านะเป็นดาบที่ฟันดาบของพระเอกหักช่วงที่มันติดอยู่ในลำคอของกิฟฟอนมันก็จะเป็นการจบบทไปใช่ไหมก่อนที่มันจะกล่าวถึงตอนท้ายเนี่ยที่ว่าพระเอกนะหลังที่ฝึกดาบเนี่ยก็จะไปกินเหล้าที่บาร์แห่งหนึ่งแล้วก็เดินจากไปนะครับผมก็จะมีสาวเสิร์ฟที่บาร์นะซึ่งเป็นลูกเจ้าของร้านเนี่ยแอบชอบพระเอกอยู่นะครับผมก็จะเป็นการจบเล่มหนึ่งประมาณนี้ สำหรับปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุงสำหรับเรื่องปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุงนะต้องบอกก่อนนะว่าสาเหตุที่ผมซื้อเรื่องนี้เพราะว่าผมเคยอ่านการ์ตูนมาก่อนเป็นการ์ตูนที่อยู่ในเน็ตนะแล้วเกิดความชอบเกิดความรู้สึกเออมันสนุกนะครับสนใจตัวบุคลิกท่าทางของพระเอกที่มันค่อนข้างที่จะดิสเครดิตตัวเองคล้ายๆกับหลายๆเรื่องแล้วก็มีสาวๆมากมายมาหลงชอบซึ่งสาวๆเนี้ยก็จะเป็นลูกศิษย์เป็นอัศวินที่เก่งกาจเป็นนักรบที่เก่งกาจนะแต่ว่าพระเอกจะเก่งกาจกว่าเพียงแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันไม่รู้ตัวมันคิดว่ามันเป็นแค่คนธรรมดาอันนี้จะเป็นความรู้สึกของพระเอกใช่ไหมมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับมีความสนุกมีความติดตามแต่ทีเนี้ยพออ่านแล้วนะครับผมมันจะมีจุดที่แตกต่างจากการ์ตูนอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือเรามาพูดถึงฉากต่อสู้นะครับผมฉากต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ชอบฉากต่อสู้ในการ์ตูนมานะครับผมว่าฉากต่อสู้ในนิยายเนี่ยมันไม่สามารถสู้ได้ถึงแม้ว่าผลมันจะเหมือนกันอย่างเช่นตอนประลองกับซาเรน่านะครับในการ์ตูนเนี่ยพระเอกจะมีการใช้ดาบไม้จะปัดให้ดาบของซาเรน่าเนี่ยลอยขึ้นไปข้างหนึ่งแล้วก็เอาดาบนั้นเนี่ยมาสามารถพิชิตชัยใช่ไหมแต่อย่างนี้มันแค่กล่าวถึงว่าพระเอกสามารถปัดดาบให้มันเกิดช่องโหว่ได้แล้วก็ฟันไปที่ลำคอนิดเดียวเองนะครับมันจะแตกต่างกันนี้หรือฉากตอนที่สู้กับกิฟฟอนพระเอกก็จะมีการต่อสู้ที่มากมายนะครับผมในการ์ตูนนะมีการลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามีการใช้ดาบที่โดนเปลวไฟหลอมละลายเนี่ยปักเข้าไปที่ดวงตาของกิฟฟอนข้างหนึ่งก่อนที่จะปักเข้าไปในลำคออะไรประมาณนี้ใช่ไหม เพียงแต่ว่าในนี้พระเอกแค่ปักดาบไปในลำคออย่างเดียวแล้วตัวของซาเลน่าก็เอาดาบคู่มาปักดวงตานะครับก่อนที่จะเฉือนตัดคออีกฝ่ายหนึ่งไปพูดง่ายๆคือผมมีความรู้สึกว่าฉากต่อสู้ในการ์ตูนมันค่อนข้างที่จะสนุกกว่าเยอะอันนี้เป็นความแตกต่างนะต้องบอกก่อนแต่โดยรวมแล้วเนื้อเรื่องเหมือนกันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือฉากที่พระเอกลองดาบในการตัดท่อนฟางเนี้ยถ้าเป็นในนี้นะครับผมมันจะเป็นดาบปกติพระเอกก็ฟันได้อย่างเฉียบคม แต่ถ้าเกิดเป็นในการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นดาบที่ว่าเหมือนกับว่าไม่ได้รับคมมาแล้วพระเอกก็สามารถตัดได้ประมาณนี้คือมันจะมีความแตกต่างกันมันก็เลยทำให้ภาพหลายๆอย่างที่เราจำมาจากการ์ตูนใช่ไหมมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับนิยาย พระเอกในการ์ตูนค่อนข้างที่จะดูเก่งกาจกว่าในนิยายต้องใช้คำนี้นะเพียงแต่ในนิยายไม่ใช่ไม่เก่งนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเหมือนยังไม่โชว์มากกว่าคือถ้าเป็นในการ์ตูนเนี่ยมันจะเขียนให้ดูพระเอกเก่งเวอร์ไปเลยถึงแม้ว่ามันจะทำตัวธรรมดาแต่เราจะเห็นพระเอกเก่งเวอร์
แต่ถ้าเป็นในนิยายพระเอกจะไม่มีการโชว์อะไรมากมาย
เพียงแต่ว่ามันเก่งทั่วๆไปก็คือว่าสู้กับใครก็ชนะมันไม่ได้มีการโชว์เทพแบบนั้นนะครับก็คือใช้ดาบธรรมดาที่ไม่มีคมฟันอะไรพวกนี้ได้ไม่ได้มีบู๊แอคชั่นมากมายเพียงแต่ว่าการต่อสู้ของพระเอกในแต่ละครั้งเนี่ยสามารถมองเห็นจุดอ่อนโจมตีจุดอ่อนเคลื่อนไหวเร็วตัดสินใจเร็วนะครับก็เลยทำให้ได้รับชัยชนะได้อย่างง่ายดายมันจะไม่โชว์เทพเท่าการ์ตูนไม่มีฉากบู๊ที่สนุกเท่าการ์ตูนใครที่อยากได้ตรงนั้นนะครับก็ต้องทำใจนิดนึงแต่ผมว่าโดยรวมนะฉากบู๊มันก็คือพออ่านได้ก็คือ มันจะแค่บอกอะไรนะตั้งรับปัดป้องถอยโจมตีตรงนู้นเห็นจุดอ่อนแล้วก็สวนกลับอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะนี่คือฉากต่อสู้ในนิยายซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สนุกเท่าการ์ตูนต้องยอมรับว่าคนเขียนการ์ตูนเนี่ยสามารถจินตนาการฉากต่อสู้ได้อย่างดีมาก และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือนิยายเรื่องนี้มันจะเขียนโดยเล่าในมุมมองของพระเอกและเป็นส่วนมากก็คือพระเอกจะคิดอะไรจะดิสเครดิตตัวเองนะจะเป็นการเขียนในมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็คือเล่าเรื่องโดยผ่านความคิดของพระเอกเป็นสัดส่วนมากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าพระเอกจะเจอใครก็จะมีความรู้สึกบอกตรงๆว่าไม่อยากสู้เลยอยากจะพักเฉยๆดีกว่าอยากจะเป็นคนธรรมดาดีกว่า อยู่ๆก็โดนชงให้สู้อะไรเงี้ยพระเอกก็บอกพวกมึงคิดอะไรมาอยู่นะครับกูแค่อยากจะอยู่เฉยๆใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆอะไรประมาณนี้มันจะเป็นมุกนี้ประจำเพราะฉะนั้นนะครับมันก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่ชอบพระเอกที่ค่อนข้างที่จะคิดลบกับตัวเอง แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันเป็นพล็อตเรื่องคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติของตัวละครแล้วใช่ไหมมันเป็นการแสดงความรู้สึกของตัวละครเนี่ยตรงนี้มันก็จะทำให้เราอ่านสนุกและเพลิดเพลินไปได้กับเรื่องราวนะครับเพราะว่าพอพระเอกคิดลบใช่ไหมแต่เวลาต่อสู้เนี่ยพระเอกมันจะรวบรวมสมาธิ มันจะมีการบอกว่าเออตอนนี้ต้องรวบรวมสมาธิพอรวบรวมสมาธิก็จะเริ่มไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างพอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะเริ่มเห็นศัตรูเป็นยังไงเห็นคู่ต่อสู้เป็นยังไงมองการเคลื่อนไหวทุกสิ่งอย่างอย่างละเอียดจนกระทั่งสามารถเอาชนะได้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่ง มันก็มีรสชาตินะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่มีการบรรยายฉากบู๊ที่เรียกว่าพระเอกใช้ท่านู้นท่านี้โจมตีอลังการ แต่พระเอกก็คืออาศัยความเรียบง่ายอาศัยการเคลื่อนไหวสามารถเอาชนะได้อันนี้นี่คือการบรรยายของนิยายเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงความสนุกของการอ่านนิยายเรื่องนี้ในรูปแบบที่แตกต่างไปจาก light novel หลายๆเรื่องที่พระเอกจะมีการบรรยายท่าเวอร์วังอลังการอะไรประมาณนี้คือมันจะมีความแตกต่างกันนะ เรื่องนี้มันจะทำให้เราเข้าใจถึงตัวละครที่เป็นพระเอกมากขึ้นเข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดในแต่ละฉากในแต่ละตอนอันนี้คือเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งสำหรับการเขียนในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะจะแตกต่างจากการเล่าเรื่องในบุคคลที่สาม มันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับถ้าเกิดใครชอบสไตล์ที่ว่าการเล่าเรื่องในบุคคลที่หนึ่งมันก็ทำให้เรื่องนี้มันมีความสนุกเพิ่มขึ้นเพราะพระเอกเนี่ยมันก็จะเรียกตัวเองว่าผมใช่ไหมตลอดนะมันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นนะครับที่เวลาเล่าเรื่องเนี่ยมันก็จะเล่าประมาณว่าเอาชื่อตัวละครไปทำอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นการถอยระยะห่างของตัวละครออกมาจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งกลายเป็นมุมมองบุคคลที่สามเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะซึ่งมันก็จะให้อารมณ์และความรู้สึกแตกต่างกันในการเล่าเรื่องแต่ละแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือมุมมองบุคคลที่สามซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ติดใจตรงนี้นะครับก็สามารถอ่านได้และก็ทำให้สนุกไปกับมันสำหรับผมแล้วนะผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีเนื้อเรื่องมีความสนุกและน่าสนใจตัวละครแต่ละตัวมีเสน่ห์พูดง่ายๆคือลูกศิษย์สี่คนเนี่ยชอบหมดเลยนะครับจะมาเข้าฮาเร็มเข้าตีเนี่ยไม่มีปัญหาในขณะที่ตัวของพระเอกก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ชอบนิสัยนะคือเราอยากจะรู้ว่าพระเอกมันเก่งแค่ไหนอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยนะเวลาอ่านเนี่ยอยากรู้เฮ้ยมันจะไปไกลๆแค่ไหนถึงแม้ว่าตัวของมันเนี่ยจะคิดว่าตัวมันกระจอกก็ตามแต่ลูกศิษย์เนี่ยบอกว่าเก่งเราก็เลยอยากรู้เนี่ยมันเก่งแค่ไหน เพราะว่าตัวสัตว์ประหลาดอย่างตัวกิฟฟอนหรือเป็นสัตว์ประหลาดที่มี name ใช่ไหมพระเอกก็สามารถต่อสู้ได้อย่างสูสี ที่บอกว่าทั้งอาณาจักรนี้น่าจะมีอยู่แค่ สิบสี่ ตัว เป็นสัตว์อันตรายรุนแรงนะครับผมที่ว่าต้องใช้นักผจญภัยระดับสูงนะระดับแบ็คหรืออะไรพวกนี้ในการต่อสู้นะพระเอกก็สามารถต่อสู้ได้ มันก็เลยทำให้เราอยากรู้ใช่ไหมเออพระเอกมันจะไปไกลแค่ไหนนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมประกอบกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันปูพื้นมาแล้วก็บิ้วมาอย่างเดียวเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ครับมีความสนุกและชวนติดตาม อ่านแป๊บเดียวก็จบนะครับผมถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมให้แรง A บวกเลยนะเรื่องนี้ถือว่าการแปลลงภาษานะครับผมว่าโอเค อ่านได้สนุกลื่นไหล แต่ก็จะติดนะครับสำหรับสำนักพิมพ์นี้ก็เหมือนกันที่รู้กันอยู่นะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกระดาษปก กระดาษหน้านะครับจะมีความบาง เราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นภาพถ่ายเนี่ยมองดีๆใช่ไหมเราก็เห็นตัวอักษรแต่อีกหน้าเนี่ยมันปรากฏมา ซึ่งมันเป็นข้อเสียประจำสำนักพิมพ์นี้นะครับต้องทำใจ แต่ถ้าเจอทุกเล่มเนี่ยมันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วเนี่ยมันคิดมากไม่ได้นะครับผมมันก็ ทำให้เราก็ต้องรับสภาพไปละกันแต่โดยรวมมันก็ไม่ทำให้ความสนุกของเรื่องนี้ลดลงไปเลย ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนุกและชวนติดตามนะครับผมสำหรับใครที่ชอบพระเอกเก่งๆกับเหล่าหญิงสาวที่มาสไตล์กึ่งฮาเลมใช่ไหมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสนุกนะ จริงๆนะในเรื่องนี้พูดกันตรงๆก็คือมันจะมีผู้หญิงอยู่แค่สองคนที่เด่นๆมั้งที่โชว์นะว่าชอบพระเอกนะเริ่มโชว์ก็คือมีตัวของ อาริวเซียกับตัวของซาเรน่าครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยมันยังกักๆอยู่นะอาจจะไม่คิดอะไรอาจจะเป็นความคิดที่ว่าเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์เฉยๆนะครับ แต่มันจะมีการโชว์ให้เห็นไกลๆแล้วว่ามันจะมีอยู่สองคนนะที่อาจจะคิดไม่ซื่อกับพระเอกนะครับผมอย่างตัวของซาเรน่าเนี่ยมันก็จะมีฉากตอนสุดท้ายที่เป็นตอนเสริมนะหลังจากที่ผจญภัยกับพระเอกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคือฆ่ากิฟฟอนได้แล้วใช่ไหมก็จะมีการกล่าวนิดนึงแล้วก็คือว่าการที่ดึงตัวพระเอกมาก็เพราะว่าอิจฉาที่พระเอกอยู่กับอาริวเซียอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็มีการดึงตัวพระเอกมานิดๆหน่อยๆครับพูดง่ายๆคือเหมือนกับเป็นคู่แข่งกัน ซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะอ่านและสนุกนะสำหรับใครที่ชอบแนวประเภทที่เรียกว่าหวานแหววนิดๆนะครับกับนางเอกที่ปากแข็งนะในขณะที่พระเอกซื่อบื้อมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนุกนะซึ่งก็บอกไม่ได้นะว่าจะได้คู่กันหรือเปล่าเพราะอยู่ดีๆพระเอกกลับไปคว้าพวกอ่าสาวเสิร์ฟมาก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ไงมันก็เป็นอีกเรื่องนึงครับที่ทำให้ลุ้นใช่ไหมหรืออ่านชวนติดตามนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้นะผมว่าเออพระเอกเก่งนะครับแต่ว่าดิสเครดิตตัวเอง พวกคิดลบกับตัวเองนางเอกสวยนางเอกเก่งอะไรพวกนี้ผมว่าเป็นอีกเรื่องนึงครับที่อ่านสนุกเพลินๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับสำหรับเรื่องปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกรียนถึงเมืองกรุงนะถ้าเกิดใครชอบเรื่องราวที่มีความสนุกตื่นเต้นและน่าสนใจ เล่าเรื่องโดยมุมมองบุคคลที่หนึ่งพระเอกจะติดนิสัยคิดลบนิดๆนะครับผมมาในสไตล์กึ่งฮาเร็มก็คือจะมีสาวๆมากมายนะครับเข้ามาชื่นชอบพระเอกซึ่งสาวๆเหล่านั้นจะเป็นลูกศิษย์ แล้วก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าฉากต่อสู้ว่าพระเอกมันจะไปไกลได้ถึงแค่ไหนมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่ทำให้เราสนุกชวนติดตามทั้งฉากต่อสู้ของพระเอกและก็การเข้ามาของเหล่าสาวๆนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยเนี้ยผมก็ว่าเออมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนุกและชวนติดตามยังไงก็ขอบคุณนะครับ